สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะนะ พี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกก็จะ สิป่นปลาทูเนาะค่ะเนาะป่นปลาทูนึ่ง นี่ค่ะ ปลาทูนึ่งใส่บักพริกนะคะพี่น้อง ใส่บักพริกดิบ นี่ค่ะคั่วแล้วนะพี่น้อง ตัวเดียวก็พอกินแล้วพี่น้องแม่ครัวบ้านนอกกินผู้เดียวเนาะ ป่นปลากินกับบักเขือกับผักกัน ตำค่ะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง อ๋อบักพริกหอมได้ใจพี่น้องเอ้ย มาแลงแม่ครัวบ้านนอกอัน สิหมกปลาเนื้ออ่อนนะพี่น้องเนาะ น้องสาวเพิ่นไปซื้อรถอีกคันหนึ่ง ซื้อมาให้มาเช้านี้ เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกสิหมกนะคะ ค่ะพี่น้องแม่ครัวบ้านนอกสิใส่หอมหัวแดงสดๆนะคะ ตำเนาะค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็แซ่บแล้วพี่น้อง ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่คนน้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตำใส่บักม่วงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังแม่ครัวบ้านนอกสิตำใส่บักม่วงให้เบิ่งนะคะ แซ่บเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้สิป่นซะก่อนเนาะอยากกินป่นนะคะพี่น้อง ป่นปลาทูค่ะ ป่นปลานิ่นก็แซ่บเด้อพี่น้อง ป่นปลานิ่นนะคะ ใส่ไปเลยค่ะพี่น้อง ใส่ไปเลยพี่น้อง อย่าไปค้นอันค้นหาอันผักบัวก่อนนะคะต้นหอมก่อนนะพี่น้องเนาะในตู้เย็นมันสิมีบ่ จ้ะพี่น้อง ตำ แม่ครัวบ้านนอกใส่อันนี้นำเลยพี่น้อง ใส่ข่านำนะคะเนาะมันจะหอมเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ลงไป หอมลงไป ตัวเดียวกับบักหลายนึงเด้อพี่น้อง บ่มีส้มผักเนาะพี่น้องเนาะป่นกินกับส้มผัก กินก็บักคือคืนเอาเนาะพี่น้อง คือคืน ไม่ใส่นะคะพี่น้อง ก็บ้านนอกสิมักกินจังซี่แหละค่ะพี่น้อง ป่นเนาะค่ะ ตำมันแหลกๆนะพี่น้อง มีมีแมงดาใส่ก็สิแซ่บเนาะพี่น้อง อืม ว่า ว่าบ้านนอกสิใส่ผงชูรสนะคะพี่น้อง แซ่บ นี่น้ำต้มปลาแดกนะคะพี่น้องเห็นบ่ น้ำต้มปลาร้า ต้มปลาร้าปรุงแล้วค่ะพี่น้อง อืม อุ้ยแซ่บอย่างคักเลยพี่น้องใส่น้ำได้เลย แม่ตัวเดียวได้พี่น้องบักหลายหนึ่งพุ่นนะ ใส่แห้งหลายเนาะ จะเอาให้น้องสาวกินน้ำเดี๋ยวเอิญแล้วมาเอา หลายเนาะค่ะพี่น้อง หลายเลย ซีมเบิ่งค่ะพี่น้องแซ่บบ่ อืมพี่น้อง พอดีมักเลย ตักใส่ถ้วยนะคะพี่น้อง เทบึบเลยแล้วเราไม่ควบพี่น้องบริตักเลย นี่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  เทเลยนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวล้างเนาะค่ะพี่น้อง นี่เป็นไรค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะพี่น้อง นี่ป่นปลาเนาะค่ะพี่น้อง ป่นปลาทูนะคะ ก็มันออกสิกินก็บอกอันนี้นะคะพี่น้อง มักมะละเนาะค่ะ เครือคืนไงพุ่นนะพี่น้อง พุ่นนะ บ่อันอันอันไหนอันเมื่อวานนี่มีครัวบ้านนอกไปซื้อกับเขาเนาะ สองหน่วยหนึ่งเขาให้เนาะค่ะพี่น้องสองหน่วยหนึ่งมีครัวบ้านนอกซื้อเนาะ แล้วกับเขาเพิ่นให้เนาะ อ่ากินมื้อเดียวก็อยู่สามมื้อก็สิเบิดบ่พี่น้อง ตั้งไว้เด้อค่ะพี่น้อง กินกับบักเขืออันนี้เขือ เขือหำลิงกับบักเขือตอแหลนะพี่น้อง อันนี้บักเขือหำลิง ไม่รู้ผู้อื่นเอิ้นจังไดบ่ฮู้แต่แม่ครัวบ้านนอกเอิ้นบักเขือหำลิง แล้วก็บักเขือตอแหลเนาะค่ะนี่ เขือตอแหล นี่ นี่พี่น้อง นี่ ล้างแล้วนะคะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอก อ๋อค่ะพี่น้อง หนึ่งข้าวเหนียวกับติ๊บบักง่ายหนึ่งพี่น้องเลย เห็นปะ เบิ่งข้าวเหนียวแม่ครัวบ้านนอก ปุ่นพี่น้องสิกินข้าวเนาะค่ะ นี่ข้าวเหนียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัวบ้านนอกสิกินเลย นะคะพี่น้อง เห็นปะ ป่นนะคะพี่น้อง แล้วก็ผักเนาะ กินง่ายๆนะคะพี่น้อง ข้าวเหนียวเนี่ยหนึ่งมาหั่นนะคะพี่น้อง เดี๋ยวล้างถ้วยล้างบวงอะไรจังสิกินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ข้าวเช้าได้อค่ะพี่น้องกินข้าวเช้าเนาะ ค่ะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวบ้านนอกกันแม่เด้อค่ะ ไปนะคะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ